ระดับที่5ไม่มีอีกแล้ว มีอันนี้อย่างเดียวกับอันนี้2อย่าง คือการลงทุน ระดับที่5สูงสุด เป็นระดับที่ คนที่อยู่ในระดับนี้กันอะไรเนี่ยเป็นคนที่มีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยมากที่สุด ไม่ใช่ฝั่งนี้นะ ไม่ใช่ฝั่งนี้ ฝั่งที่มีความร่ำรวยมั่งคั่งที่สุดคือฝั่งนี้ ก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจ การเป็นเจ้าของเท่าแก่ การเป็น business owner เท่านั้นถึงจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยสูงที่สุด และการเป็น investor เป็นนักลงทุนเท่านั้นที่ถึงจะร่ำรวยมั่งคั่งที่สุด ดังนี้นี่คือระดับที่5เราจะต้อง มาทำการเรียนรู้ มาศึกษาเป็นนักเรียนที่ดีอ่ะ นะเรียนไปเถอะ 3-5 ปีนะเนี่ย อันนี้ก็ใช้เวลา 3-5 ปี กรณีที่ท่าน ไม่มีทุนมหาศาล ไม่มีเงินทุนที่จะมาสร้างระบบในข้อหนึ่ง ไม่มีเงินทุนที่จะมาซื้อแฟรนไชส์ อย่างร้านสะดวกซื้อตั้งแต่2 ล้านขึ้นน่ะ ถ้าเป็นปั๊มน้ำมันก็15 ล้านอัพอ่ะ คือซื้อแฟรนไชส์ไง หนึ่งสร้างระบบใช้เงินทุนเป็นร้อยร้อยล้านนะ แล้วก็ใช้เวลาเป็น10 ปีถึงจะสำเร็จในการอยู่ตรงเนี้ย อันที่สองก็ซื้อแฟรนไชส์สำเร็จรูปมาถ้าเป็นสะดวกซื้อก็2 ล้าน up ถ้าเป็นปั๊มน้ำมันก็15 ล้าน up ถ้าปั๊มใหญ่ก็50 ล้านก็มีเนื้อที่ต้องมี5 ไร่เลยนะ ต้องมี5 ไร่ติดถนนอ่ะคุณจะมีปั๊มน้ำมันใหญ่ๆอ่ะดังๆอ่ะ ต้องเงินทุนประมาณ50 ล้านอ่ะ ที่ต้องมา5 ไร่ติดถนนอ่ะ หรือเอาตรงระดับกลางก็ที่ต้อง3 ไร่นะ ติดถนนอีกเงินทุนก็มา30 ล้านอ่ะ โอ้ไม่ไหวเอาเล็กก่อนก็ได้2 ไร่ไงเงินทุนก็15 ล้านอัพอ่ะ ปั๊มน้ำมันน่ะ แต่สะดวกซื้อนี่ก็อยู่ราวๆสัก2 ล้านอัพอ่ะ อยู่ที่จะเอากี่คูหากี่ห้องอ่ะ แต่ยังไงเขาก็บอกว่า เฮ้ย ยอดขายคุณอยู่ประมาณนี้นะเนี่ย คุณต้องเปิดเพิ่มนะต้องเปิดอีกสาขาไม่เปิดเดี๋ยว ตัว master franchise มาเปิดเองนะเจ้าของ master มาเปิดเองนะแข่งกับเราที่นี่ถ้าเกิดเราไม่ไปเปิดสาขาเพิ่มก็ต้องไปลงทุนเพิ่มอีก นี่คือกรณีซื้อแฟรนไชส์นะอันที่3คือเครือข่าย เครือข่ายก็นี่มีมาเป็น10 ปีแล้วเนาะ เครือข่ายก็มีทั้งMLM คือ Multiple Level Marketing ใช่ไหม แล้วก็ Single นะอันที่3คือ Binary ใช่ไหมครับเนาะที่เห็นคุยกันเมื่อวานนะ นี่คือเครือข่ายมีมาเป็น10 ปีท่านก็ไปดูว่ามันใช้เงินไม่เยอะ ก็ไปเป็นซื้อสินค้าก็สมัครเป็น member ไปนะ อันที่ 4 คือ ธุรกิจออนไลน์ที่มีระบบ Dropship Fulfillment คือพัฒนาเอาระบบแฟรนไชส์มารวมกับ เครือข่ายมายำกันนั่นแหละ เอาแฟรนไชส์กับเครือข่ายมายำกันกลายเป็นธุรกิจออนไลน์ที่มีระบบ Dropship Fulfillment คือมีการค้าปลีก ค้าส่ง มีศูนย์กระจายสินค้า มีระบบที่ดีขึ้นหน่อยนึง ก็คือเอาแฟรนไชส์กับเครือข่ายมายำกันนั่นแหละ ก็กลายเป็นธุรกิจออนไลน์ นี่คือข้อนี้ ถึงจะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับท่านได้ อันนี้สุดท้ายคือ investor เล่นระยะยาว กลางกับยาว กลางยาวก็คือเล่นเรื่องหุ้นดีกว่า หุ้นก็ที่มีหุ้นคุณค่าหุ้นค่าหุ้นที่มี value มีคุณค่าเป็นบริษัทที่มั่นคง คือยังไงก็ไม่เจ๊งอ่ะ กลุ่มพลังงานไม่เจ๊งยากมากเลย หรือหุ้นกลุ่มสนามบินก็เจ๊งยาก นะหุ้นพวกค้าปลีกก็เจ๊งยากไอ้ที่มันเจ๊งยากๆนะถ้าไปซื้อไปเล่นนะรับรองปลอดภัยเนาะอันนี้คือมันมีมูลค่าเพิ่มเรื่อยๆฮะ นะ นี่สำคัญเนาะ นี่คือกรณีที่ท่านจะมีความร่ำรวยมั่งคั่งเนาะ ล้วนแต่อยู่ข้อหนึ่งข้อนั่นนี้หมดเลย การเป็น business owner การเป็น investor เท่านั้นที่จะสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยกับท่าน นี่คือเป็นนักลงทุนระดับที่ 5 เท่านั้นที่จะสร้างความรวย แล้วต้องไปเรียนรู้มาด้วย นะ เราต้องเรียนรู้ 3-5 ปี เหมือนอันนี้เหมือนกันนะ อันนี้ก็ 3-5 ปี จะใช้เวลา 3-5 ปีเช่นกัน ต้องอดทนเนาะอดทนรวยอ่ะ 3-5 ปีถือสร้างบ่อยได้ พอได้กำไรปุ๊บท่านก็มาเล่นตรงนี้ต่ออีกทีนึง นี่คือ การเป็น investor นะที่จะสร้างความเป็นอิสระทางการเงินให้กับท่านเท่านั้น